Morning ทุกคน ตอนนี้น่าจะเวลาประมาณตีสี่จะตีห้าแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเดินเส้นทางธรรมชาติของแม่ปานกัน เมื่อคืนโคตรหนาวเลย คือแบบประเมินแคมป์ส่งไปมากโคตรหนาวเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังนะ มันยังเช้าอยู่อะไม่อยากเสียงดัง เดี๋ยวไปเจอกัน
ถึงแล้วทุกคนเฮ้ยโคตรหนาว ดูคนนั้นสิ ดูคนนั้นแต่งตัวสิ ต้องหาอะไรร้อนๆกินแล้วล่ะทุกคนเพราะว่าหนาวมาก โคตรหนาวเลย ข้างล่างนะสิบสามองศาไม่รู้ว่า
โจ๊กมีโจ๊ก กินโจ๊กก็ได้
ตอนนี้ข้างบนกี่องศา จะกินอะไร
กินโจ๊กแล้วร้อน
บอก หนาวเปล่าพี่โล <laughs> แข็งไปหมดแล้วมือ
มาแล้ว ว้าว
อันนี้เราจะเดินแล้วนะครับ โอเค อันนี้พี่ไกด์เรานะครับผม
เดี๋ยวพี่เดินไปก่อนนะเดี๋ยวผมเดินข้างหลังเราส่องไฟ
อ๋อขอบคุณครับไป
โอเคครับ ค่อยเดินนะ
ว้า หนาวมาก มือแข็งหมดแล้ว ดูวิวสิ ทุกคนสวยมากเลย ตอนนี้เราอยู่ครึ่งทางแล้วหรือยังคะ
ใกล้ใกล้ใกล้จะครึ่งทางแล้ว
อ๋อ ใกล้จะ อ๋อ ตรงนี้คือสันเขาแม่ปาน อ๋อ ที่เขาเรียกว่ากิ่วแม่ปาน เพราะว่าทางเดินตรงนี้มันแคบ คืออีกนิดนึงก็หน้าผาแล้วอ่ะ ทางเดินตรงนี้ แคบนะคะ กุหลาบพันปี
โอ้ขึ้นเฉพาะที่สูงแล้วก็อากาศเย็น
ตรงนี้เป็นดงมันนะคะแดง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 นี่คือใช่หมดเลยนะคะ
โอ้ต้นใหญ่มาก ใช่อันเดิน
อู้ข้างหน้าเยอะกว่านี้อีก
โอ้โหลมพัดแรงมาก
ไปเก็บให้ แต่มันไม่เห็นมีรสชาติอะไรเลยอะ ตอนนี้ลงมาจาก กิ่วแม่ปานแล้วนะคะ จะมา เล่าให้ฟังว่า เป็นยังไงบ้าง ระยะทางในการเดินสำรวจเส้นทางธรรมชาติกิ่วแม่ปานเนี่ยมีระยะทาง สาม กิโลเมตร โดยใช้ระยะเวลาในการเดิน เราเดินไปทั้งหมด สอง ชั่วโมงครึ่ง เริ่มเดินอะประมาณ หกโมงออกมาเนี่ยประมาณ แปดโมงครึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครที่ออกกำลังกายเนี่ยน่าจะโอเคเนาะ แต่สำหรับไอ้นี่ก็คือ การออกกำลังกายนี่คือแทบจะไม่ได้สัมผัสคำว่า ออกกำลังกายคืออะไรไม่มีอะทางเดินดีนะคะ แต่ร่างกายต้องฟิตนิดหน่อย <laughs> นี่ ทางเดินมันจะเป็นเหมือนขั้นบันไดเนาะ เป็นบันไดบันไดขึ้นไป
ใช่
สลับสลับกับ นู่น
ขึ้นลงขึ้นลง
ขึ้นลง ขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้น อย่าลืมหยิบไม้กันมานะทุกคน ไว้ช่วยพยุงขาที่สามของเรา แต่จริงๆผู้สูงอายุก็เดินเยอะนะคะ เดินไปเรื่อยๆก็ได้เหนื่อยก็หยุดพัก วิวดีมาก อากาศเย็นมาก หนาวมาก อากาศหนาวมาก เย็นมาก ลมพัดมาทีนี้แบบตัวสั่นหัวสั่นเลยอะหนาวจริงๆ ค่าใช้จ่ายมีแค่ค่าไกด์ ค่าไกด์สองร้อยบาท เอ่อ มันจะเป็นกรุ๊ปนะคะ ไกด์หนึ่งคนต่อหนึ่งกรุ๊ป แนะนำให้ขึ้นตอนประมาณสักหกโมงเนาะ จะไม่เห็นน้ำตก ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูเพราะว่าได้ยินแต่เสียง ถ้าอยากเห็นน้ำตกต้องขึ้นตอนฟ้าสว่างแหละประมาณเจ็ดโมง แต่เจ็ดโมงคนก็จะแห่กันขึ้นหน่อย พระอาทิตย์มาแล้ว แล้วคนก็จะนิยมเดินกันตอนพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว แล้วก็เราขึ้นไปจุดสูงสุดของประเทศไทยด้วย จุดสูงสุดแดนสยาม
ถึงแล้วครับ
สูงสุดแดนสยาม คนใต้สุดมาจุดสูงสุด หมุดหลักฐาน จุดสูงสุดแดนสยาม นี้แสดงว่าที่เบตงก็ต้องมีหมุดใต้สุดแดนสยามมาดิพี่เอ๋ยใช่ปะ
ใช่
งี้เราก็ต้องไปเก็บที่เบตงด้วย ถ้าเรามาจุดสูงสุดแล้ว อากาศก็หนาวสุดๆ ทุกหนึ่งร้อยเมตร อุณหภูมิจะลดลง ศูนย์จุดหก องศานะ ที่ดอยอินทนนท์นะ
องศาตอนนี้
องศาที่เราขึ้นไปจุดสูงสุดอยู่ที่
หกแล้ว
หก องศากำลังจะย้ายถิ่นฐานอีกแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าคืนนี้จะนอนที่ไหน ค่อยว่ากัน
One eternity later.
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
อยู่ลำพูนค่ะ
อุ๊ย นี่ลานกางเต็นท์อะไรคะเนี่ยทำไมถึงมีแอร์ด้วยนะคะเนี่ย
ลานกางเต็นท์แบบ ลานกางเต็นท์แบบไฮโซ
ใช่เหรอคะ
ใช่ไม่ไหวเดินกิ่วแม่ปานมาไม่ไหวแล้ว
<laughs> พักก่อนอย่างนอนเตียงนุ่มๆใช่ไหม
ใช่
กำลังจะไปไหนคะ
ไปถนนคนเดินครับ
ถนนคนเดินที่
ลำพูน
โอ้ยเดินกิ่วแม่ปานไม่พอเปล่า
บอก
โอ้ย
แรงเยอะ
แรงเหลือเนาะ
ใช่
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะคะ เป็นวัดพระธาตุประจำปีละกานะ ซึ่งตัววัดเนี่ยตั้งอยู่ใจกลางเมืองลำพูนเลยนะทุกคน อยู่ถนนเส้นหลักเลย องค์พระธาตุของที่นี่นะจะเป็นทรงระฆัง ซึ่งเป็นทรงกลมแบบล้านนานะทุกคน แล้วพระธาตุเนี่ยจะหุ้มด้วยเหมือนเป็นแผ่นทองอ่ะทุกคน สีคือเหมือนทองมากๆ สวยมากๆเลย ขนาดเรามาไหว้ช่วงเย็นแล้วนะ มันจะมืดแล้วอ่ะ สีสวยสดมากๆเลยอ่ะ ถ้าเป็นตอนกลางวันคงจะสวยมากแน่ๆเลย
อันนี้อันนี้ไม่ใช่คลองแม่สานะ
ไม่ได้ไปไหนไกลเลยทุกคน แค่หน้าวัดก็เป็นถนนคนเดินแล้วอ่ะ ถนนคนเดินที่นี่ยาวมาก น่าจะสักประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลได้มั้ง แล้วมีของให้เลือกซื้อเยอะมาก เสื้อผ้าก็เยอะ ของกินก็เยอะ ราคาถูกมาก นี่ถ้าไม่ได้แว้นไปนะ คง ช็อปหมดตัวทุกคน
เผ็ด
คืนนี้ลาไปด้วยเมนู
เอาอันหนึ่งเนาะ
เอาแบบเผ็ดเหรอ
ข้าวแคบนะคะเมนูดังใน
อืมเอาแบบเผ็ดอันหนึ่ง
ติ๊กต็อก เลย เพิ่งได้มากินที่ลำพูน
ทำให้ดูได้ไหมอ่ะ
ตื่นเต้น
นะ
ทำให้ดูหนูหนึ่งอัน
แดดนะคะ
อุ้ยเคยเห็นใน ติ๊กต็อก อันนี้ อันนี้หมี่ใช่ไหมคะถูก
ใช่ค่ะ มีที่ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ แป้งมันจะกรอบๆใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวพันไว้สักแป๊บหนึ่งมันก็จะนิ่มนะคะ
อ๋อ ก็คืออันนี้หนูก็กลับไปกินได้เลย
เจ้าแม่
โอเค นี่คือเสบียงที่เราไปเดินจากถนนคนเดิน